สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้ำฝนเพนิสาฟุ้งจารุพัฒน์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะน้ำฝนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดมหาธาตุนะคะ ค่ะวัดมหาธาตุนะคะสร้างขึ้นในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิต วัดแห่งนี้นะคะมีความสำคัญและมีขนาดใหญ่ที่สุดในสุโขทัยด้วย เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ สร้างขึ้นตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทในลัทธิลังกาวงศ์ว่าเมืองใหญ่นั้นต้องมีวัดมหาธาตุตั้งอยู่กลางเมืองเสมือนเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณและความศักดิ์สิทธิ์ ค่ะและภายในโบราณสถานที่สำคัญนะคะก็ประกอบไปด้วย มหาธาตุเจดีย์ วิหารหลวง วิหารสูง พระอุโบสถ มณฑปพระอัฏฐารสและ เจดีย์ห้ายอดค่ะ ค่ะและถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะได้ผ่านมาทางจังหวัดสุโขทัยก็อย่าลืมมาแวะ มาแวะชมมาเที่ยววัดมหาธาตุนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย